ครับสวัสดีครับผม พบกันอีกครับวันนี้ผมป๋าต๊อกนะครับวันนี้จะมา แนะนำรถยาริสนะครับซึ่งเปิดตัวกันไปเมื่อวันเสาร์นี้ บางรุ่น นะครับก่อนอื่นเนี่ยยาริสนะครับยาริสเป็นรถเล็กนะครับหลายๆคนคงจะเห็น body รถนะครับเห็นรูปทรงแล้วเอ๊ะรถคันนี้มันมีดีอย่างไรเหรอราคาก็ไม่แพงนะครับราคาประหยัดแต่สิ่งที่อยากจะบอกคุณลูกค้าก็คือรถยาริสนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้ายาริสเจ้า Ativ นะครับสองรุ่นนี้จะเป็นรถที่เน้นประหยัด นะครับและปลอดภัย นะครับอันนี้เรามาดูกันรถเล็กๆเนี่ยมีอะไรดีนะครับซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะพอรู้บ้างนะครับสิ่งแรกเลยนะครับรถรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับแล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 92 แรงม้านะครับแรงบิด ได้ที่ 109 นิวตันเมตรนะครับซึ่งนับว่าเป็นรถเล็กที่ประหยัดนะครับประหยัดน้ำมัน จะอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรประหยัดจริงๆนะครับรุ่นนี้ประหยัดจริงๆใช้น้ำมัน E20 ก็ได้นะครับ 9195 ได้หมดเลยนะครับประหยัดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือระบบความปลอดภัยนะครับคุณลูกค้านะครับแต่ความปลอดภัยในรถเนี่ยยาริสเราก็เสริมตัวถุงลมนิรภัย7ตำแหน่งนะครับ7ตำแหน่งเลยครับรถเล็กที่มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับ แล้วก็จะมีระบบ BA นะครับ ABS ทีนี้มาดูรูปทรงนะครับตัวปรับปรุง ตัว Minor Change ของเรานี่นะครับที่กำลังจะเปิดตัวกันตัวนี้ก็เรียกว่ายาริสนะครับยาริสตัวท็อปสุดนะครับตัว Sport Premium นะครับเป็นตัว Sport Premium หลังคาดำนะครับ มาดูที่ฝากระโปรงหน้ากันนะครับฝากระโปรงหน้า เด่นความสวยงามนะครับฝากระโปรงรูปทรง body เดิมนะครับไฟหน้านะครับจะเป็น LED Multi Factor นะครับตัวนี้เพิ่มความชัดความสวยงามนะครับเสร็จแล้วก็จะมี fog lamp fog lamp คือไฟตัดหมอกนะครับคุณลูกค้าดูนะครับมีไฟตัดหมอกให้ แล้วก็เสริมลงไปอีกตัวหนึ่งก็คือตัวสเกิร์ตหน้านะครับที่เราปรับปรุงใหม่นะครับปรับปรุงใหม่ นะครับแต่นี้มาดูด้านข้างกันนะครับกระทะล้อยางตัวนี้เราก็ใส่กระทะ ยาง 185 นะครับเป็นยาง 185ซีรีส์60 ขอบ 15 นะครับก็นับว่าใส่ยางตัวนี้เข้าไปนะครับเป็นยางเรเดียนนะครับมันก็จะกลมกลืนนะครับกลมกลืนกับเจ้าตัวนี้นะครับวิ่งตามสภาพถนนนี่ก็ทรงตัวดีนะครับเราใช้ยาง 185 นะครับแล้วก็ลายแม็กก็จะเป็นสีดำขีบขาวนะครับขีบบอลเงินนะครับระบบเบรกก็จะเป็นหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกนะครับระบบช่วงล่างของยาริสนี้นะครับเราก็จะเป็น MacPherson strut นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงด้านหน้านะครับอิสระ MacPherson strut นะครับและช่วงล่างหลังนี่ก็จะเป็น torsion beam นะครับแล้วพร้อมเหล็กกันโคลงคอยสปริงทีนี้มาดูด้านท้ายกันชุดสเกิร์ตนะครับชุดสเกิร์ตข้างจะเป็นสีดำนะครับตัวใหม่ นะครับสีดำสวยงามนะครับเราจะมีหูฉลาม นะครับเสาอากาศไฟฟ้าเป็นหูฉลามนะครับสปอยเลอร์หลังจะสีดำนะครับคุณลูกค้าครับไฟท้ายสวยงามนะครับไฟท้ายสวยงามและสเกิร์ตหลังก็เป็นสีดำเช่นกัน นะครับนี่เรามาดูภายในกันนะครับภายในเบาะหนังนะครับตัวท็อปสุดเราจะเป็นเบาะหนัง ที่เน้นสุดคือหลังคาดำนะครับตัวหลังคาดำตัวพิเศษ นะครับเผื่อคุณลูกค้านะอาจจะชอบแต่งแบบสไตล์สปอร์ตนะครับแล้วก็ยาริสตัวนี้ตัวท็อปสุดแล้วก็เป็นหลังคาดำให้นะครับโตโยต้ารถเก๋งทุกคันหลังคาจะเป็น catamaran นะครับ คุณลูกค้าก็บอกเอ๊ะ catamaran มันคืออะไรนะครับ ก็เป็นหลังคาที่เราออกแบบแบบพระ ออกแบบการเสียดทาน อากาศนะครับทำให้รถทรงตัวดีขึ้นนะครับเป็นเหมือนท้องเรือนะครับจะมีรอยร่องนะครับ catamaran โตโยต้านะครับเราจะเน้นตัวความปลอดภัยนะครับมาดูภายในกันครับ <coughs> เดี๋ยวภายในผมขออนุญาตกล้องดูนิดนึง ตัวนี้ตัวท็อปสุดจะมี push start นะครับใช้ push start พวงมาลัยหุ้มหนังแบบใหม่นะครับลายใหม่ นะครับเบาะก็เป็นเบาะหนัง นะครับตัวท็อปสุดเราจะเดินด้าย สีฟ้านะครับสำหรับตัวยาริสนะครับส่วน GR เนี่ยเราเดินด้ายสีแดงนะครับแต่ยาริสเราจะเดินด้ายเบาะเนี่ยสีฟ้านะครับเน้นสวยงามนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ CVT นะครับตัวนี้ประหยัดนะครับแล้วก็จะ body ภายในเหมือนเดิมนะครับส่วนที่เพิ่มมาก็คือสิ่งที่ได้เพิ่มมาก็คือปรับปรุงใหม่นะครับปรับปรุงนะครับรูปโฉมนิดนึงนะครับชุดสเกิร์ต ไฟตัดหมอกนะครับให้สวยงามขึ้นนะครับแต่ body เดิมนะครับแต่เราจะเน้น รุ่นท็อปจะเป็นหลังคาดำนะครับวันนี้ผมเองก็จะอยากจะบอกคุณลูกค้าว่าสิ่งที่ยาริสให้กับคุณลูกค้าเนี่ยคือเน้น 1 ความปลอดภัยนะครับ 2 เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดและให้ความคุ้มค่ามากเลย จะมีตั้งแต่รุ่น Entry นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับตัวกลางแล้วก็รุ่น Sport Premium หลังคาดำนะครับตัวนี้ก็จะมี 3 รุ่นด้วยกันนะครับสำหรับยาริสตัวท็อปสุดนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็จะมาแนะนำตัวอีกตัวหนึ่งนะครับแต่วันนี้ก็อยากจะบอกกล่าวคุณลูกค้าว่าเสาร์นี้นะครับเสาร์นี้เราก็จะเปิดตัวนะครับยาริสเจ้ายาริส X Urban นะครับ X Urban เราจะมาดูกันว่าเจ้า X Urban จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับเสาร์นี้เจอกันที่ Toyota Uttaradit นะครับเราก็จะมี รายการจัดงานนะครับมีการทดลองขับรถนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลให้คุณลูกค้ามากมายเลยทีเดียวสำหรับเสาร์นี้ก็ขอเชิญนะครับมาพบกันที่ Toyota Uttaradit ในวันที่ 2 ตุลาคมนี้นะครับพบกันที่โตโยต้าครับขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับ